กฎแห่งกรรมเปรี้ยวนำที่สุด บอกแล้วว่าใครทำอะไรได้อย่างนั้นจริงๆ ก่อนหน้านี้ฉันเคยพูดเรื่องแบบพระอลงกต ตอนนี้ไม่ได้เป็นพระแล้วเนาะ เออวัดพระบาทน้ำพุ เอ่อหมอบงหมอบี คือฉันพูดแล้วว่า ตอนนั้นน่ะมันยังไม่ได้มีข้อเท็จจริงออกมามากมายว่าแบบเออทำหรือไม่ทำเป็นข้อกล่าวหา ซึ่งโอเคเราก็ค่อยๆไล่สเต็ปความ ข้อมูลต่างๆจนมาถึงวันนี้พวกเธอก็รู้กันทั้งประเทศแล้วเนาะว่าแบบ อ่ะทำอะไรบ้างชิบหายอะไรนั่งนู่นนี่นั่นเนาะแต่ไอเรื่องของแบบ ความดีที่เคยทำที่เคยทำนะหมายถึงว่าการสร้างการให้การอะไรอย่างเงี้ย ฉันว่าเขาในเนื้อในเนี่ย เขาก็ยังมีอยู่บ้างแหละแต่เงินมันเยอะซะเหลือเกินจนแบบมันอาจจะกิเลสมัวเมาอะไรก็ตามแต่แต่ฉันจะบอกอย่างนี้ฉันพูดหลายครั้งแล้วนะกับหลายๆคนที่แบบ เป็นแบบเนี้ยก็คือ ไม่ฉันไม่เคยเห็นใครที่ เดิน ไม่แบบออกนอกลู่นอกทางอะหรือว่าทำเหี้ยทำทำเลวเนี่ย จะประสบความสำเร็จได้ยาวนาน มันจะมีวัน ที่ธรรมะจะจัดสรรมันจะมีวันที่ทุกอย่างเนี่ย มันจะ คัมแบ็กกลับมา แล้วก็ เป็นแบบเนี้ย เธอสังเกตสิทุกคนที่เรารู้สึกว่า โอ๊ยทำไมอะไรยังไง ทุกคนนะใครที่มันไม่เข้าตามต่อออกตามประตูนะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ ธรรมะจะจัดสรร รวมถึงตัวพวกเราด้วยนะหมายถึงว่าตัวพวกเราเนี่ยถ้าพวกเราวันเนี้ยไม่เดินในเส้นทางที่ถูกต้อง คือถ้ามึงเดินในเส้นทางที่ไม่ถูกต้องถ้าวันเนี้ยมึงรู้แล้วแล้วมึงยังไม่ปรับตัวยังไม่แก้ไข ตัวพวกเราด้วยนะ ตัวฉันด้วยนะหรือตัวใครด้วยนะ สุดท้าย ธรรมะจะจัดสรรกฎแห่งกรรม เปรี้ยวนำที่สุด กฎแห่งยำเปรี้ยวนำที่สุด มันเป็นแบบนี้จริงๆโลกเราอะ มันไม่ได้หมายความว่าอุ้ยแบบเวรกรรมนรกสวรรค์มีจริงนะแต่มันหมายความว่าคนเรามันมีช่วงเวลาที่สุกงอมมันมีช่วงเวลาที่เบิกบานของมันและ มันถูกสร้างมาให้อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามแต่บนโลกใบนี้ เพียงแค่คุณเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องไปเนี่ย และไม่เบียดเบียนใครไม่ทำร้ายใคร ไม่เอาเปรียบใคร ชีวิตคุณเนี่ยมันจะไปได้เรื่อยๆ มันจะต่อยอดชีวิตไปได้เรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาเปรียบคนอื่น หรือว่าคุณคดโกง หรือคุณทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ช้าก็เร็ว ผลต่างๆมันจะกลับมา ไม่กลับมาที่คุณ ก็กลับมาที่คนรอบตัว ก็กลับมาที่คนอื่น แต่ไม่ช้าก็เร็วมันจะแบ็กมาที่คุณอยู่ดี มัน มันเป็นแบบนี้จริงๆเว้ย เพราะฉะนั้นเราอะเจอข่าวเรื่องพระ เจอข่าวเรื่องแบบ เรื่องแบบคนที่เราชอบ คนที่เรารัก คนที่เราศรัทธามามากมาย แล้วเราก็แบบเนี่ย เราก็แบบเป็นแบบเป็นเหยื่อกับบุคคลพวกนี้อะ เพราะฉะนั้นน่ะ นับตั้งแต่วันนี้เราคงต้องเป็นคนที่มีสติมากขึ้นเนาะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันเคยพูดไปแล้วว่า วัดพระบาทน้ำพุไม่ได้น่า ไม่ได้น่าสงสารขนาดนั้น ตัวโรค คนที่ป่วย ยาถูกการเข้าถึงยาทุกคนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประกันสังคม หรือว่าจะเป็นสิทธิบัตรทอง ทุกคนกินยาต้านวันละหนึ่งเม็ด มีชีวิตเทียบเท่าคนปกติ เพียงแค่คุณเข้ารับการรักษา เพราะฉะนั้นเรามีวัฒนาการทางการแพทย์ที่ก้าวล้ำไปไกล อีกหน่อยเราจะมีอาจจะเป็นยาฝัง อีกหน่อยจะเป็นยาฉีด อีกหน่อยอนาคตอันไกลมากๆเราอาจจะหายจากโรคนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทันสื่อ เราอย่าใช้ความน่าสงสาร ความ ความอะไรก็ตามแต่มาทำให้เราอะต้องแบบเนี่ยเห็นปะ เพราะเขาใช้บิ้วความน่าสงสาร บิ้วความน่ากลัว บิ้วสิ่งที่เราไม่ได้เปิดใจรับมัน แล้วเราก็คิดว่ามันน่าสงสารก็โอนให้โอนให้ จนสุดท้ายเนี่ย คนพวกนี้ก็ใช้ประโยชน์จากตรงเนี้ยมา มาทำให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา เออ เพราะฉะนั้นนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะ เราต้องศึกษาเยอะๆ เราจะให้ใคร เราจะทำอะไร เราต้องดูเหตุและผลที่มันชัดเจน ฉันไม่ใช่สายธรรมะใดๆทั้งสิ้น เป็นสายอาธรรมมากๆ แต่แค่กำลังจะบอกว่า เราต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง วันนี้ เออ คนน่าสงสารมี แต่มีวิธีการที่ช่วยให้เขาไม่ต้องน่าสงสารอีกต่อไปแล้ว บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นมีสติเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอก อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง บอกพวกเธอ บอกตัวเอง แล้วก็บอกคนรอบข้างที่รัก ทุกๆคน ถ้าเราเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องอ่ะ ไม่ช้าก็เร็วอ่ะ เราจะไปถึงเว้ย เออ มันช้าหน่อย เร็วหน่อย แต่เราจะไปถึง และเราจะไม่ต้องตกราง เราจะไม่ต้องเจ็บตัว สิ่งนี้ง่ายมากๆ แค่นั้นเองค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ใครทำอะไรก็ขอให้ชีวิตก็ไปตามนั้นได้เลยเนาะ ก็ไม่ใช่เรื่องของเรา เราก็เสพเป็น entertainment ละกัน ตามนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกหน่อย ฉันเป็นคนลพบุรีนะ ฉันเป็นเด็กลพบุรีนะ ฉันเกิดและโตที่ลพบุรีนะ เออ เพราะฉะนั้น ฉันก็รู้สึกว่า ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องนี้ ฉันไม่เคยเชื่อวัดนี้มานานนมแล้ว สิ่งที่ทำดีน่ะ ก็ทำดีก็โอเค ตามนั้นค่ะ